ครับมาชมวิธีการแก้สายฟู่นะครับ วิธีของผมง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ดึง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 ออกมานะครับ ไฟแช็กนะครับ อันหนึ่งนะครับ เผามันเลยนะครับ ดึงเรื่อยๆเผาเรื่อยๆนะครับ ครับเริ่มออกแล้วนะครับ ครับเผาไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ไปขอเงินเมียซื้อใหม่นะครับ แค่นี้จบนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ